วันนี้พามาชม MU-X Active อีกคันนึงค่ะ คันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดสอง Max Force จัดแต่งให้เราหล่อสาย All Terrain ชอบแน่นอน กับคันนี้ที่ออปชั่นมาครบพร้อมชุดแต่งแล้วก็ล้อแม็กที่หล่อจัดเต็มค่ะ มาชมกันค่ะว่าแนวทางนี้จะแต่งแนวทางไหน มาเริ่มกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์นะคะสำหรับวันนี้เรามารีวิวรถ MU-X Active กันอีกแล้วนะคะ รุ่นยอดฮิตจริงๆสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็น สองจุดสอง Max Force นั่นเองค่ะ ของตัวราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทนะคะ รวมค่าสีแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสีบรอนซ์เงินค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน นั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะทุกออปชั่นแต่งหล่อจัดเต็มครบทุกออปชั่นจริงๆค่ะสำหรับพี่ๆที่มองแนวทางการตกแต่งนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้ตกแต่งออปชั่นอะไรบ้าง มาชมกันค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งคันแรกที่บีมรีวิวนะคะ ก็คือของตัว AKC นั่นเองค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ พี่สีขาวพี่ดูกันชัดๆนะ สีขาวเนี่ยใกล้เคียงกับตัวรถมากจริงๆค่ะ ดีไซน์เขาเป็นดีไซน์ไซส์ขนาดเล็กค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เขาเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะคะ จะไม่เหมือนของตัวรุ่นอื่นและที่ครอบมาด้านบนบ้างหรือว่าตรงกลางบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นเดียวกันเลย ในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ จะเป็นสีดำเงาเป็นหลักเนาะแล้วก็มีตัดในส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินค่ะ ของ AKC เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าบีมเป็นคันแรกที่รีวิวนะคะ ที่บีมจัดเซตแบบนี้ให้กับลูกค้านะสำหรับพี่ๆที่สนใจชุดแต่งก็แนะนำคันนี้เพิ่มเติมเนาะในส่วนของแบรนด์เขาตรงเนี้ยก็มีรอบคันเลยเดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุดกันนะคะขยับขึ้นมาค่ะในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกตรงนี้เป็น แอล อี ดี เช่นเคยนะคะ เรามีการตกแต่งให้กับลูกค้าทั้งหมดพร้อมตัวเบ้าไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกตรงนี้จะมีสวิตช์ในส่วนของการเปิดปิดให้กับลูกค้าด้วยเช่นเดิมเลยนะ อยู่ภายในห้องโดยสารนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีการตกแต่งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ สังเกตตรงกระจังหน้ากันให้ดีๆเนาะ จะมีกล้องอยู่ตรงกลางพอดีเลย เราติดตำแหน่งเดียวกับตัวรุ่น อาร์ เอส เลยนะพี่นะ ตรงนี้เราจัดการให้ทั้งหมด ในส่วนของกล้องตรงนี้จะเป็นงานแรมสี่ เปลี่ยนจอ Android ขนาด เก้า นิ้วค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ สามารถบันทึกภาพได้รอบคันให้กับลูกค้าด้วย ตรงนี้ให้ลูกค้ามั่นใจเลยค่ะ เวลาที่เราขับขี่แบบนี้ค่ะ ก็สามารถบันทึกให้เรารอบคันและที่สำคัญนะ เราสามารถเปลี่ยนโหมดดูแบบ สอง ดี หรือ สาม ดี ก็ได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ จะดูหนังฟังเพลงพวก YouTube Netflix ต่างๆ ก็สามารถดูได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันอีกทีเนอะว่าออปชันการลูกเล่นของเขาเนี่ยเล่นยากไหม แล้วที่สำคัญคือราคาเขาอ่ะไม่ได้แรงพี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ และก็มีรับประกันให้กับลูกค้าทั้งหมดเช่นเคยค่ะ ขยับมาที่ด้านข้างของตัวรถกันนะคะสำหรับด้านข้างสังเกตดีๆว่าตัวคิ้วล้อจะไม่เหมือนตัวแบรนด์อื่นที่บีมเคยติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ คิ้วล้อดีไซน์ของเขาจะทำเป็นดีไซน์โค้งแล้วก็มาตรงตรงด้านกลางเนาะแล้วก็ยิงยาวไปด้านล่างนะคะ ดีไซน์จะเป็นสีดำเงานะ แต่ที่บีมมองอะค่ะไซส์เนี่ยใกล้เคียงกับตัว อาร์ เอส เลยนะ แล้วก็ชิ้นงานเขาเหมือนเดิมค่ะ ของแบรนด์นี้ตรงนี้เขาก็จะมียางรองกระแทกให้เหมือนกันนะคะ เป็นชิ้นงานทั้งชิ้นตัดในส่วนของตัวด้านล่างของตัวชิ้นงานของตัวชุดแต่งเนาะของสเกิร์ตด้านหน้า ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเติมมาแต่ของเขาจะไม่ได้ทำเป็นชิ้นเดียวกันแบบปิดไปทั้งหมดนะคะ จะมีเว้าเป็นขีดมานิดนึงเนาะในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กกันค่ะ สเต็ปนี้ต้องบอกว่ายกให้คันนี้เลย เพราะว่าคันนี้ลูกค้าจัดเซ็ตล้อแม็กขอบ ยี่สิบ และที่สำคัญค่ะ จัดล้องาน Oasis กันอีกแล้วค่ะ สาย all terrain ถูกใจแน่นอนนะคะ Oasis นี้ลูกค้าเลือกเป็นดีไซน์สีดำเงานะคะ ใส่ครอบคาลิเปอร์เนี่ยเป็นสีเขียวมะนาว lime green กันอีกแล้วค่ะ สะท้อนแสงแบบแสบตาเลย และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของครอบคาลิเปอร์เนี่ยเราไม่ได้ยึดกาวอย่างเดียว เรามีการเจาะให้กับลูกค้าเลย ตรงเนี้ยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ในการใช้งานเนี่ยให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าตรงเนี้ยใช้งานได้แบบระยะยาว แล้วก็เราติดให้กับลูกค้านะคะสี่ล้อเลย อยากได้สีอะไรเราจัดการให้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะมาพร้อมในส่วนของน็อตล้อนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็คุมโทนเป็นสีดำอยู่แล้ว เราก็จัดตัวน็อตเป็นสีดำให้กับลูกค้าเลยทั้งหมดนะคะ รัดด้วยยางคินโตะนะคะ ตัวนี้จะเป็นไคจูสองเนาะเป็นยาง all terrain ที่ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยที่อยากจะได้ยางในส่วนของงาน all terrain เนี่ยแล้วประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยบีมก็จะแนะนำตัวนี้นะ เพราะเขามีรับประกันตัวยางเนี่ยให้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเลยค่ะ เราดูแลให้ถ้าเกิดปัญหาตรงนี้นะคะ เขาก็จัดเซตในส่วนของตัวยางเส้นใหม่ให้กับลูกค้าเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของยางตรงนี้มีหลายคันแล้วนะคะ ที่บีมติดตั้งเพิ่มเติมไป เดี๋ยวยังไงรอรีวิวเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าสเปคแต่ละสเปคประมาณไหนในส่วนของตัวยางนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาที่ด้านข้างของตัวรถกันค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ลูกค้ามีการเสริมในส่วนของตัวเพจด้านข้างเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ เพจนี้จะไม่ได้มากับตัวชุดแต่งนะพี่นะ ชุดแต่งเขาจะไม่มีนะคะ เราจัดการเบิกศูนย์ให้กับลูกค้านะคะสำหรับคันนี้จัดเซตในส่วนของเพจด้านข้างให้เลย แล้วก็ติดตำแหน่งนะคะ เดียวกับ อาร์ เอส แต่ว่าสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Active เนาะตัวไฟเลี้ยวเนี่ยยังคงติดที่แก้มด้านข้างอยู่ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้อุดในส่วนของตัวแก้มด้านข้างนั่นเองค่ะเราก็ติดตั้งให้เหนือตำแหน่งตัวไฟด้านข้างนิดหนึ่งนั่นเองจ้า ขยับกันมาที่ตัวของกระจกกันนะคะสำหรับกระจกตรงนี้เป็นงานเบิกศูนย์กันอีกแล้วค่ะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกพับไฟฟ้าเนาะสามารถปิดในส่วนของตัวสวิตช์เนี่ยจากแผงประตูด้านในห้องโดยสารได้เลย แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะติดที่ตัวหูกระจกแบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้กับลูกค้าค่ะ แล้วที่สำคัญเป็นงานเบิกศูนย์ที่บีมบอกไป สีทุกอย่างของตัวฝาครอบกระจกนะคะ ลูกค้าเนี่ยคันนี้มีการทำหลังคาดำแต่ว่าลูกค้าเนี่ยแจ้งว่าอยากจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือไม่แรปทางด้านนี้เนาะแรปแค่ด้านบนหลังคาอย่างเดียว ตรงนี้เราก็จัดการให้ค่ะ อยากได้แบบไหนบอกกับบีมได้เลยค่ะ ทีนี้เราไปพูดถึงตัวหลังคาดำกันแล้วเนาะเราก็มาดูเลยสำหรับหลังคาดำคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้มีการอุดในส่วนของตัวเสาอากาศด้านหน้าค่ะ ก็เป็นเสาเดิมๆของตัวรุ่น Active จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เราก็มีการแรปหลังคาแล้วก็จัดการให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ ในส่วนของงานแรปหลังคาเนี่ยบีมต้องบอกตรงๆว่าระยะการใช้งานเนี่ยเขาจะสั้นกว่าการทำสีค่ะพี่เต็มที่เนี่ยไม่เกิน สาม ปี ลูกค้าอาจจะต้องลอกแล้วก็เปลี่ยนใหม่เนาะเนื่องจากว่าขอบมุมต่างๆเนี่ยผ่านการใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีการลอกล่อนบ้าง ตรงตะเข็บปลายตรงนี้ค่ะ เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนเพื่อดูแลรักษาของตัวรถเราเนาะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าเออพี่แรปไปดีกว่า เพราะว่าพี่เป็นคนขี้เบื่อ พี่อยากจะกลับมาใช้รถสีขาวก็สามารถกลับมาใช้ได้ ตรงนี้ก็คุ้มค่าค่ะ แต่ถ้าเรามองการใช้งานแต่งระยะยาว แล้วเป็นรถของเรานะคะ ก็จะแนะนำให้ทำสีนั่นเองค่ะสำหรับตัวแรปหลังคาเนี่ยพี่ทำแบบนี้เลยจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาที่ตัวชายบันไดของตัวรถกันนะคะสำหรับชุดแต่ง AKC เนี่ยเขาก็จะมีเซตตัวชายบันไดให้กับลูกค้าด้วยค่ะสำหรับเซตนี้พี่ดูกันชัดๆนะคะ ชิ้นงานเขาจะไม่ใช่ชิ้นงานที่ใหญ่นะคะ ชิ้นเขาจะพอดีกับตัวของบันไดเดิมของตัวรถ isuzu นั่นเองค่ะ แล้วก็ชิ้นงานเขาจะไม่ได้มีการยื่นออกมาเยอะนะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าการขึ้นลงบันไดแบบนี้นะคะ ขึ้นง่ายสบายหายห่วงค่ะ ไม่ต้องกังวลในจุดนี้เลยค่ะ เรามาที่ด้านท้ายของตัวรถกันค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะบีมขอเริ่มที่ตัวของสปอยเลอร์บนกันค่ะสำหรับเซตนี้จะมีตัวเซตสปอยเลอร์บนมาแล้วนะคะเซตเขาจะทำเป็นสอง layer นะพี่ดูชัดๆนะคะ ตรงนี้เขาอ่ะจะไม่ได้ทำเป็น step เดียว ถ้าบางแบรนด์เนี่ยจะทำเป็นยื่นออกมาแล้วก็คือจบเลย แต่ว่าถ้าของ AKC เขาจะทำชิ้นงานตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็มีอีก step หนึ่งเป็นสีขาวด้านบนนะคะแล้วก็ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะสักเท่าไหร่นะคะพอเหมาะพอดีตัดรับกับด้านท้ายของตัวรถได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ step ตรงนี้นะคะเขามาพร้อมกับตัวชุดแต่งของเซตเขานั่นเองค่ะ ขยับกันมาที่ตัวของกันรอยท้ายกันนะคะกันรอยท้ายตรงนี้จะไม่ใช่ของแบรนด์ AKC นะคะ จะเป็นของแบรนด์ Freeform นั่นเองค่ะ ตรงนี้ลูกค้าก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมไปเนาะเพื่อกันริ้วรอยทางด้านท้ายของตัวรถเราค่ะ แล้วก็เซตนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกตัดเป็นตัวสีเขียวมะนาวกันอีกแล้วค่ะสำหรับโลโก้คำว่า X นั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆบางท่านเนี่ยที่ไม่ชอบที่เป็นสีเขียวเนี่ยสามารถสั่งได้เนาะให้เป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมดเราก็จัดการให้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะกันรอยท้ายเนี้ยราคาเขาไม่แพงนะพี่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นจ้า มาที่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตหลังกันค่ะ สเกิร์ตหลังเนี่ยชิ้นงานของ AKC เนี่ยจะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นงานเดียวกันทั้งหมดนะคะ มีการเว้าในส่วนของเซ็นเซอร์กับลูกค้าค่ะ เพราะว่าคันนี้มีการติดเซ็นเซอร์ด้านหลังเพิ่มเติม สอง จุดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าท่านไหนไม่ได้ติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเขาก็จะปิดไปทั้งหมดเลยในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานหลักๆเนี่ยอย่างที่บีมบอกเลยว่าเขาจะทำเป็นสี two-tone เนาะสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆที่ชอบเซตด้านท้ายดูใหญ่นิดนึงก็อาจจะแนะนำเป็นแบรนด์นี้เลยนะ มาที่ด้านในของตัวรถกันค่ะสำหรับด้านในนะคะ ลูกค้าทำทรงแบบ อาร์ เอส กันอีกแล้วค่ะ ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ งานนี้จะเป็นงานเบาะหนัง Nappa ค่ะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้สีอะไรเราจัดการให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ คันนี้ที่ทำแบบ อาร์ เอส เนี่ยเพราะเรามีการปักโลโก้ อาร์ เอส ที่หัวเบาะให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ การเย็บงานต่างๆ ต้องบอกว่าสวยจริงๆสำหรับตัวเบาะหนัง Nappa นะคะ มีการฉลุในส่วนของตัวพนักพิงให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ทางตัวของที่นั่งให้กับลูกค้าด้วยทั้งหมดนะคะ จะได้ระบายความร้อนได้ดีเลย ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยเราเย็บเจ็ดที่นั่งให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ รวมแผงประตูด้วยทั้งหมดเลย พี่ๆที่ไม่ได้ติดตั้งตัวเบาะเป็นสีดำเนี่ยแล้วอยากจะได้เป็นสีอื่นเนี่ยสามารถทำในส่วนของตัวเท้าแขนหรือว่าแผงเกียร์ตรงเนี้ยก็สามารถทำได้นะคะ อยากได้แบบไหนเราดูแลให้ค่ะ ในส่วนของเบาะหนัง Nappa ตรงนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ ติดตั้งระบบ push start กันอีกแล้ว ก็แน่นอนค่ะจะมีกุญแจแบบนี้ให้กับลูกค้า สอง ดอกเนาะสามารถสตาร์ทรถออกจากนอกตัวรถก็ได้ walk away auto lock ก็ได้นะคะ รวมทั้งตัวกันขโมยก็สามารถใช้งานได้ด้วย แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ติดตั้งตัวฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติม ก็สามารถเปิดฝาท้ายจากกุญแจรีโมทได้ด้วยเช่นกันค่ะ ออปชันนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆ เพราะว่าระบบนี้นะคะ เขามีความสวยงามแล้วก็การใช้งานที่สบายให้กับตัวรถนะ พี่ๆสามารถซื้อตัวปลอกเนี่ยค่ะ แล้วก็กันริ้วรอยเนาะสวยๆงามๆตามที่เราชอบได้เลย ตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอากุญแจเอามาไขอีกต่อไปค่ะ แล้วก็คันนี้ไม่หมดแค่นี้แน่นอน เพราะเรามีการติดตั้งตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ กันอีกแล้วค่ะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนจอ Android ทั้งหมดนะพี่นะ แล้วเขาจะสามารถบันทึกภาพรอบคันให้กับเราได้ด้วย เวลาที่เราจะดูข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถกดที่ฟังก์ชันตัวจอได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของการบันทึกภาพต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยที่เราบันทึกอยู่ก็สามารถดูได้จริงนะคะ ทั้ง สี่ มุมเลย หรือว่าดู Street View ต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ค่ะ การลื่นเนี่ยของตัวจอพี่ดูนะ คือเขาลื่นมากนะ สามารถใช้ตัว Apple CarPlay ได้ด้วยเช่นกัน ดูหนังฟังเพลง YouTube ต่างๆ ก็สามารถดูได้ค่ะ พี่ๆที่กำลังนะคะ ตัดสินใจที่จะซื้อตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ เนี่ย บีมก็แนะนำนะ เพราะว่าการใช้งานเขาอะค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของตัวรถนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวจอนี้สามารถบันทึกภาพได้รอบคันยังไม่พอค่ะ สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay นะคะที่ตรงนี้ได้เลยนะ หรือ Android Auto ก็สามารถดูได้ค่ะ ฟังก์ชันต่างๆ พวกฟังเพลงดูหนังแบบนี้ก็สามารถดูได้เลย แล้วก็เวลาที่เราจะดูกล้อง สามร้อยหกสิบ เราจิ้มไปนะคะ ดูเป็น สอง ดี ก็ได้หรือ สาม ดี ก็ได้ เป็น Street View แบบนี้ให้กับเราเลยนะพี่นะ หรือมุมมองต่างๆ เนี่ย เราก็สามารถดูได้ อันนี้จะเป็นภาพเสมือนจริงนะคะ ทุกจุด ชึบ ไม่ว่าเราจะเปิดไฟตัวผ่าหมากตรงนี้เขาก็จะตัดขึ้นให้กับเราแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติเลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่บีมชอบอย่างที่บีมบอกไปเลยว่า เวลาที่เราดูหนังฟังเพลงแบบนี้ที่ตัวขอบภาพเนี่ยเขาจะไม่ตัดการทำงานนะคะ จะตัดแค่ตอนที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเท่านั้นจ้า เป็นยังไงบ้างคะกับแนวทางการแต่งคันนี้หวังว่าจะโดนใจพี่ๆนะคะสำหรับคันนี้หวังว่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งค่ะ ให้พี่ๆดูกันแล้วก็เปรียบเทียบนะคะ ตามสไตล์การแต่งรถของตัวเองค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจจะออกรถ isuzu นะคะ แล้วแต่งแบบคันนี้บีมบอกเลยค่ะ ในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ เราสามารถจัดรวมกับค่าตัวรถก็ได้ค่ะ หรือจ่ายแยกจากเงินดาวน์ก็ได้เช่นกันค่ะ จะได้ไม่ถูกคิดดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าไม่ซีเรียสพี่อยากจะเก็บเงินก้อนไว้บีม ตรงนี้เราก็จัดการให้ได้นะคะ อยากจะปรับดีไซน์แบบคันนี้นิดหน่อยก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาบีมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม นะคะ เบอร์นี้คือ ไลน์ บีมเลยหรือช่องทาง Facebook นะคะ ชื่อว่าบีมมี่อีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ และช่องทางท้ายสุดนะคะ ในส่วนของ TikTok ชื่อว่าบีมมี่อีซูซุเมโทรนั่นเองค่ะ ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบีมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคันหน้านะพี่ว่าจะรีวิวรถรุ่นไหน แล้วจะหล่อลงตัวแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ